ผ่อนบ้านเพิ่มขึ้นเดือนละ 100 บาท เราจะประหยัดดอกเบี้ยเพิ่มได้แค่ไหนกัน สมมตินะครับเราซื้อบ้านมาด้วยราคา 3 ล้านบาทเนาะเราได้อัตราดอกเบี้ยพิเศษเนี่ยนะฮะอยู่ที่ 3 ปีแรกนะครับอยู่ที่ประมาณ 3%หลังจากนั้นอัตราดอกเบี้ยดีดขึ้นมาอิงตามอัตราดอกเบี้ย MRR ครับซึ่งผมสมมุติตัวเลขไว้อยู่ที่ 5%นะครับทีนี้ถ้าสมมุติเราผ่อนเดือนละประมาณ 15,150 บาทนะฮะเราจะเสียดอกเบี้ยรวมตลอด 30 ปีเนี่ยอยู่ที่ 2,447,000 กว่าบาทเนาะนะครับทีนี้เราลองมาดูกันครับว่าถ้าสมมติเราผ่อนเพิ่มเข้าไป 100 บาทนะครับก็คืออยู่ที่ประมาณ 15,250 บาทนะฮะสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะสามารถประหยัดดอกเบี้ยได้ถึง 44,000 กว่าบาทเลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญจะได้บ้านหลังนี้มาเป็นของเราเร็วขึ้นด้วย 6 เดือนครับถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้นะครับเพราะว่า1เลยนะฮะเวลาที่เราจ่ายเงินเพิ่มเข้าไปมันจะไปเข้าเงินต้นเนาะนะครับถึงแม้ว่าเราอาจจะจ่ายน้อยครับแต่ว่าสุดท้ายปลายทางแล้วเนี่ยมันจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถประหยัดดอกเบี้ยได้มากกว่าเดิมเลยทีเดียวนะครับแต่ทีนี้แบบนี้ที่เราคำนวณเนี่ยนะครับเราคำนวณแค่เฉพาะการจ่ายแบบไม่มีการรีไฟแนนซ์เลยนะก็คือการโปะเพิ่มอย่างเดียวนะครับแล้วลองนึกดูครับว่าถ้าสมมติเรามีการรีไฟแนนซ์อย่างสม่ำเสมอนะครับในช่วงปีที่ 4 เป็นต้นไปเนี่ยนะครับมีการปรับอัตราดอกเบี้ยให้มันต่ำอย่างสม่ำเสมอเนี่ยนะครับลองคิดดูว่าเราจะประหยัดดอกเบี้ยได้มากแค่ไหนนะครับซึ่งหากใครสนใจที่จะรีไฟแนนซ์ Lumpsum ของเราก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทาง สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของ Lumpsum ได้เลยครับ